ทีนี้ท่า superpower จะมีอยู่3ท่า1ท่าวิดพื้น2ท่าปลาวาฬ3ท่าซิทอัพนะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้วิดพื้นกันนะถ้าวิดพื้นเราก็เอาแบบง่ายๆนะแบบ save พลังที่สุด save ร่างกายที่สุดอ่ะมาเตรียมตัววิดพื้นนะ เอาตะแคงลงไปนะถ้าวิดพื้นตะแคงลงไป นะเท้าเราจะแบบไหนก็ได้นะเท้าเราจะหันปลายเท้าเข้ามาก็ได้นะหรือว่าบางท่านจะเหยียดปลายเท้าออกไปก็ได้ตามความสะดวกนะท่านใดสะดวกแบบไหนก็เลือกเอาเองว่าปลายเท้าจะทำแบบไหนบางท่านจะตั้งปลายเท้าขึ้นมาบางท่านจะเหยียดปลายเท้าออกไปให้ดูความสะดวก ทีนี้เวลายกตัวขึ้นเนี่ยเอามือไว้ข้างลำตัวนะ เวลายกตัวขึ้นเนี่ยก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะมันจะมีสองท่าท่าที่จะ save พลังก็คือยกตัวขึ้นไปแบบงูนะยืดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะอันนี้มันจะ save พลังที่สุดนะ save พลังที่สุดแบบ ยกขึ้นไปแบบไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแบบนี้นะดูเอากันแล้วกัน <laughs> อันนี้แหละนะส่วนสายบูบูหน่อยเขาจะไม่เขาจะยกตัวขึ้นไป เขาจะยกขึ้นไป เชิงขนานกับ จะเรียกว่าไงเขาจะยกแบบนี้ นะมันจะมีความต่างนะยกแบบนี้ นะเขาเรียกกันยังไงอาจารย์ก็นะไม่รู้จะเรียกว่ายังไงเหมือนกัน นะอันนี้มันจะใช้พลังเยอะหน่อย แบบนี้มันจะใช้พลังเยอะหน่อยแต่ถ้า แบบเลื่อยๆขึ้นไปนะ ถ้าแบบเลื่อยๆขึ้นเนี่ยมันจะ save พลังหน่อยนะเนี่ยแบบเลื่อยๆมันจะ save พลังหน่อยถ้าแบบไม่เลื้อยแต่แบบยกตัวเลยนะ แบบเนี้ยมันก็ใช้พลังเยอะนะ ก็เลือกเอาเองว่าจริตนิสัยพี่น้องหรือว่าสภาพร่างกายตอนนั้นจะเอาแบบไหนนะถ้านั้นเอาแบบ save ไว้ก่อนดีกว่า <laughs> นะอาจารย์พาทำแบบ save ไว้ก่อนดีกว่านะ แบบที่มันจะทำได้ยาวแล้วก็ save ร่างกายด้วยนะ ทำแบบเรื่อยๆขึ้นไปนะใครไปได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นถ้ารู้สึกไม่แช่มชื่นแล้วหยุดนะ ทำเท่าที่เบิกบานแช่มชื่นนะ เบิกบานแช่มชื่นสดชื่นอ้าวเตรียมพร้อมเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 พอ20แล้วเราก็นั่งสบายๆดัดตัวขึ้นหลังไปเชิดหน้าขึ้น หายใจเข้ายาวๆผ่อนออกปากนะหายใจเข้ายาวๆแบะมือคืนหลังไปหงายมือขึ้น ตึงให้สบายแล้วก็ผ่อน ออกทางปากให้สบาย ทีนี้ก็เอามือประสานกันข้างหลังไม่รู้ข้างหลังเขามีกล้องหรือเปล่าไม่รู้นะ จะให้อาจารย์หันหลังไหมไม่ต้องนะหันหน้าเหมือนเดิม ก็มือมันจะประสานกันอย่างนี้แหละ แปะกันเฉยๆอ่ะนะฝ่ามือก็แปะกันแล้วก็หายใจเข้าแอนตัว ผ่อนออกปาก เข้า เข้า อีกสองครั้งเข้า เข้า ผ่อนให้สบายนะ แล้วก็เป็นการดัดคลายกล้ามเนื้อนะให้มันเข้าที่เข้าทางนะเมื่อเราใช้พลังก็ดัดคลายให้เขาเข้าที่เข้าทาง ต่อไปนะท่าปลาวาฬท่าปลาวาฬมา เตรียมตัวทำท่าปลาวาฬกันอ้าวนอนลงไป นอนลงไป นะ แล้วก็ เหยียดขาลงไปเหยียดขาไปให้สบายนะ พักในผ้าศพอาสนะก่อนนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่งหงายมือขึ้น นะ ผ่อนคลายสบาย ต่อไปเท้าชิดแขนชิดข้อมือนะ ถ้าปลาวาฬเราก็จะ ยกขาขึ้นนะเหยียดขาตรงลงไปเราจะยกขาขึ้นไป พอประมาณนะเอาพอประมาณก็ได้ยกขึ้นไปสัก45องศาก็ได้นะ45องศาหรือ60องศาพอประมาณนะเราจะรู้ว่ายกขนาดไหนที่มันรู้สึกดีนะ อย่างยกขาขึ้นไปนะพอประมาณมันตึงพอตึงแล้วเราพอมันจะมีจุดตึงของมัน พอตึงปุ๊บนะมันจุดพอดีแล้วล่ะ นะ จากนั้นเราค่อยๆผ่อนลงไปค่อยๆผ่อนลงไป ผ่อนลงไปนะพอประมาณนะอย่างนี้นะแต่อย่าให้เท้าเราแตะพื้นนะพอใกล้ถึงพื้นแล้วเรายกขึ้นไปใหม่นะถ้าประวานอย่างนี้ยกขึ้นมาใหม่พอประมาณแล้วเราก็ผ่อนลงไป นะผ่อนลงไป ช้าๆพอประมาณนะแต่อย่าให้แตะพื้นพอจะถึงพื้นแตะเอาขึ้นไปใหม่อีก อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ค่อยๆลงไป นี่เขาเรียกว่าท่าปลาวาฬนะ นะจริงๆถ้าจะให้ดีในตอนยกขึ้นนะเขาหายใจเข้าถ้าเอาลงนะเขาจะผ่อนลมหายใจออกนะ แต่ไม่เป็นไรเราแบบไหนก็ได้นะมันได้กล้ามเนื้ออยู่แล้วไม่ต้องไปเครียดมากเรื่องลมหายใจเอาให้มันสบายเราก็แล้วกัน นะให้มันสบายเราแต่จุดที่เขาได้พลังสูงสุดเขาจะทำอย่างนั้น หายใจเข้าจังหวะขึ้นเนี่ยเขาจะหายใจเข้านะจังหวะลงเขาจะหายใจออก อ้าวนะ อาจารย์ก็จะตั้งไว้สัก20นะส่วนพี่น้องจะทำเท่าไหร่ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเท่าไหร่ก็ตามเท่าที่สดชื่นนะเอาเท่าที่สดชื่น เบิกบานนะแช่มชื่นสดชื่นนะถ้าเริ่มไม่สดชื่นแล้วเราก็หยุดนะ เตรียมพร้อมเริ่ม หนึ่ง ผ่อนลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ผ่อน พักในท่าศพอาสนะนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่งนะ ผ่อนคลายให้สบาย แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่งหงายมือขึ้น ผ่อนคลายให้สบาย ถ้าปลาวาฬเนี่ยเขาจะได้กล้ามเนื้อของท้องในส่วนของ ท้องทั้งหมดนะแต่เขาจะมาเน้นได้ตรงท้องส่วนล่าง นะช่วงเชิงกรานมาสะโพกมาขาทั้งหมดเลยนะ เรียกว่ากลางตัวลงมานะกลางตัวเราลงมา กลางท้องกลางตัวลงมาถึงเท้าเนี่ยเขาจะได้พลังส่วนนี้เยอะที่สุด นะ ส่วนวิดพื้นนี่เขาจะได้ ปอดได้หัวใจขึ้นไปนะท้องส่วนบนปอดหัวใจ สมองได้หมดเลยนะส่วนท่อนบนนะวิดพื้นนี่จะได้หมดเลยทั้งแขนทั้ง อวัยวะภายในทั้งหมด ในส่วนท่อนบน วิดพื้นจะเน้นได้ท่อนบนปลาวาฬจะเน้นได้ท่อนล่างเขาจะได้หมดนะ แต่ต่อไปถ้าซิทอัพนี่ก็จะได้ชุดกลาง ซิทอัพนี่จะได้อวัยวะส่วนกลางทั้งหมดนะจริงๆจะได้ช่องท้องเป็นหลักแล้วก็ได้ช่องท้องแล้วก็ได้ส่วนบนขึ้นมาถึงปอดถึงหัวใจเป็นหลัก แต่เขาจริงๆเขาจะได้ทั้งตัวนั่นแหละแต่จุดที่เขาจะได้มากๆก็จะเป็นท้องปอดหัวใจ นะเราจะเป็นท่อนกลาง นะ ตัวซิทอัพนี่จะได้ท่อนกลาง เตรียมตัวซิทอัพกันนะงอเข่า ตั้งเข่าขึ้นมานะพี่น้องตั้งเข่าขึ้นมานะพอเราตั้งเข่าขึ้นมานะเท่าที่สบายนะเท่าที่เรารู้สึกว่ามันได้ขนาดนี้เราถนัดนะ ขนาดไหนเราตั้งเข่าขึ้นมาแล้วถนัดแล้วก็แยกขาออกนิดนึงแยกขาออกเท่าที่เราถนัด นะเอามือประสานท้ายทอยนะ เอามือประสานที่ท้ายทอย เวลาเรายกขึ้นเราจะใช้แรงที่ท้องนะกับแรงที่สะบักนะ แรงที่ท้องแรงที่สะบักไม่ใช่เอามืองัดคอเราขึ้น มือนี่มาประสานมาประคองไว้เฉยๆนะมาประสานมาประคองไว้เวลายกขึ้นไม่ใช่เอามือไปงัดคอนะ เพราะตัวหลักคือกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหน้าอกนะที่จะยกขึ้นนะมีท้องหน้าอกสะบักนี่แหละนะ ท้องสะบักหน้าอกจะเป็นพลังที่ดันขึ้นไปและขึ้นไปได้เท่าที่เราได้ไม่ต้องไปอะไรมากนะได้เท่าไหร่แล้วเอาเท่านั้นได้เท่าที่เราสบายนะเท่าที่ไม่ลำบากเกินขึ้นไปได้เท่าไหร่ที่เราไม่ลำบากเกินนะก็เอาเท่าที่เราไม่ลำบากเกิน นะเท่าที่เรารู้สึกสดชื่นนะมันจะมีอยู่ขีดหนึ่งถ้าใครรู้นะ วิชาพุทธะนี่ขึ้นไปในขีดที่เรานั่นแหละเบิกบานแช่มชื่นสดชื่นน่ะมันมีขีดนั้นอยู่มันลำบากอยู่แต่เราก็เบิกบานแช่มชื่นสดชื่นได้นั่นนะดี มากกว่านั้นก็ไม่ดี มากกว่านั้นก็ไม่ดีน้อยกว่านั้นก็ไม่ดีเอาเท่าที่ได้นะครับ ท่านใดจะได้เท่าไหร่ก็จะได้กี่ครั้งก็ว่ากันไปเนาะ อาจารย์จะตั้งเอาสัก70ก็แล้วกัน จะตั้ง70แต่ว่าพี่น้อง แช่มชื่นเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะเอาที่เบิกบานสดชื่นแช่มชื่นอาจจะ5 ครั้ง10 ครั้งเลิกก็ได้ นะเอาตามกำลังนะบางท่านครั้งเดียวก็พอเลยก็มี นะอาจจะลอง70นะทุกทีอาจารย์ทำ150นี่อาจารย์ลดลงมาตั้งเยอะนะลดมาเป็นเพื่อนพี่น้อง ไม่งั้น <laughs> ไม่งั้นจะท้อ <laughs> โอเคนะเตรียมพร้อมเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70เย้ <laughs> ผ่อนคลายผ่อนคลาย <laughs> ผ่อนคลายสบายผ่อนคลายให้สบาย นะพักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่งหงายมือขึ้น ผ่อนคลายให้สบาย หายใจเข้าจมูกผ่อนออกปากสบายๆผ่อนออกแบบมากๆก็ได้ผ่อนออกแบบช้าๆก็ได้ตามความสบายของเรา ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยมากแล้วก็ผ่อนออกมากๆนะ หายใจเข้าแล้วก็ผ่อนออกมากๆนะผ่อนออกทางปากมากๆเลย ถ้าเรารู้สึกสบายขึ้นแล้วเราก็ผ่อนออกช้าๆ เดี๋ยวเราจะ ปรับ จะดัดร่างกายนะปรับดัดร่างกาย นะแบบท่าโยคะที่เราจะจบนะเอาเท้าชิดแขนชิดข้อมือตั้งเข่าซ้ายขึ้นมากางแขนออกไปข้อมือลงหันไปด้านซ้ายหันหน้าไปด้านซ้ายกดเข่าไปด้านขวา ผ่อน เหยียดออกไปเหยียดเท้าเหยียดขาออกไปตั้งเข่าขวาขึ้นมานะข้อมือลงหน้ามองไปด้านขวากดเข่าขวาไปด้านซ้าย ผ่อน เหยียดขาออกไปตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาเหยียบเหนือเข่าขวา หน้าคว่ำมือลงหันหน้าไปด้านซ้ายกดเข่าไปด้านขวา ผ่อนเหยียดขาออกไปตั้ง เข่าขวาขึ้นมาเท้าเหยียบเหนือเข่าซ้ายข้อมือลง หันหน้าไปด้านขวากดเข่าไปด้านซ้าย ผ่อน นะต่อไปตั้งเข่าสองข้างขึ้นมานะตั้งเข่าสองข้างขึ้นมานะแยกประมาณครึ่งถึง1 ฟุตนะ ข้อมือลงนะ พับเข่าทั้งสองข้างนะไปด้านหน้าไปด้านขวาหน้ามองไปด้านซ้าย นะพับเข่าไปด้านขวาหน้ามองไปด้านซ้าย คว่ำมือลง ตึงเท่าที่รู้สึกสบาย อ้าวผ่อนหงายมือขึ้นพับไปอีกข้างหนึ่งพับเข่าไปด้านซ้ายพับเข่าทั้งสองข้างไปด้านซ้าย หน้ามองไปด้านขวาคว่ำมือลง อ้าวผ่อน พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่งหงายมือขึ้น แต่ความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย เอาต่อไปเท้าชิดแขนชิดคว่ำมือ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมามาเหยียบเหนือเข่าขวา หน้ามือขวาจับที่เข่าซ้ายหน้ามองไปด้านซ้ายหงายมือขึ้นเตรียมตัวหน้าบิดนะเตรียมตัวกด หน้าเข่าซ้ายมาด้านขวานะประมาณ10 ครั้งเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหยียดขาออกไป ทำสลับข้างตั้งเข่าขวาขึ้นมาเหยียบเหนือเข่าซ้ายมือซ้ายจับที่เข่าขวาหน้ามองไปด้านขวาหงายมือขึ้นเตรียมตัวโยกมาด้านซ้าย10 ครั้งเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน ต่อไปเตรียมตัวลุกขึ้นนะ เตรียมตัวลุกขึ้นเท้าชิดแขนชิดข้อมือ วาง ยกแขนขวาขึ้นไปยกแขนขวาขึ้นไป นะพาดยกแขนขวาขึ้นไปพาดไปที่ข้างหูพลิกไปด้านขวา คว่ำหน้า ทำเหมือนท่าวิดพื้น <laughs> มือไว้ที่หน้าอกยกตัวขึ้นไป ยกตัวขึ้นไป อันหน้าเชิดหน้าแอนตัวเท่าที่สบาย ทำเหมือนท่ากราบ หน้าผากแตะพื้นมือยื่นไปด้านหน้า เท่าที่สบายเลื่อนมือมาที่ข้างเข่า ตั้งเท้าขึ้นไป นั่งตามสบาย ผ่อนคลายตามสบาย